สวัสดีครับวันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วครับสุรารักษ์แล้วครับของแท้แล้วครับนี่ก็เสียต้าแล้วครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับนี่ผู้สนับสนุนจากเป็นทางการเสียต้าซักเซ็ตแล้วครับของแท้แล้วครับ คนไหนก็สนับสนุนที่เสื้อเสื้ออยู่ที่ซักเซ็ตนะครับราคาถูกนะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นมีมีเซต
ของคนสามโตครับ
เซเซต้าฝากฝากฝาก
ของสตาร์ปืน
ฝากฝากหน่อยฝากหน่อยฝาก
อะไรพี่
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยฝาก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 หาแฟนคลับหน่อย
อ๋อ
ฝากร้านฝากทุกอย่างที่เราจัดทุกอย่างหน่อย
ฝากซื้อปิ้งไก่ด้วยนะครับ
<laughs> ฝากร้านฝากร้านไอ้ซักเซ็ตหน่อยครับ
ฝากเออฝากถุงเท้าร้านซักเซสด้วยนะครับเออไม่ถุงเท้าใส่ไปซื้อได้
เออ เออถุงเท้าซักเซ็ตก็มีใช่ไหมเออเสื้อเป็นไงบ้างเสื้อราคาอยู่ซักเซ็ตเป็นไงบ้างครับ
เสื้อร้านซักเซสนะครับ
ครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อสองแถมแถมแถมอ่าพนักงานครับ
ซื้อสองแถม <laughs> สุดยอดจริงเขาเสียตาวันเรื่องธรรมดาครับก็เสื้อพิมพ์ลายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออเสื้อพิมพ์ลายคิดยังไงครับเสียตา
ที่เป็นตัวครับพี่
คิดเป็นตัวคิดยังไงครับ
เอาตังมาแล้วก็เอาเสื้อไป
เอาตามมาเสื้อไป ไอ้ปกติถ้าเกิดพิมพ์ลายคิดยังไงครับราคา rate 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 ราคา
ร้อยเหรียญสองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
อ่าถึงสองร้อยสองร้อยสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับทุกแล้วสมมติว่าที่แก้เนี่ยแก้ได้ตลอดไหม
แก้ได้ตลอดครับ
แก้ได้ตลอดเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนที่ซักเซ็ต
ถ้าสวยถ้าสวยๆก็รีบแก้ยิ่งดีครับ
เออถ้าถ้า ถ้าถ้าคือต้องถ้าเห็นแล้วรีบแก้ก่อนใช่ไหมเออถ้าสวยยิ่งแก้ยิ่งยิ่งดีใช่ไหมเนี่ยคิดอะไรเนาะ
อะไร ใช่
<laughs> นี่แหละครับเสียต้าครับ หนุ่มอนาคตไกลแล้วครับจัดฟุตบอลแข่งทั่วราชอาณาจักรครับของจังหวัดอุบลเราเนี่ยครับนี่ก็โค้ชแหละครับที่มาคุมสุรารักษ์แล้วครับนี่ครับของแท้เมื่อกี้ก็ดีกรีแชมป์เมื่อกี้ได้เงินห้าหมื่นบาทของน้ำขุนแล้วครับของแท้แล้วครับผม นี่ก็บรรยากาศทีมงานครับนี่ครับเจ้าตั้มคนเดิมแล้วครับของแท้แล้วครับนี่แหละครับขาวเป็นขาวแล้วครับยิงแล้วยิงนี่แหละครับโอ้โหยิงใส่เจ้าแทนแล้วครับตรงนี้เอาโชว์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 แทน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 โชว์ลงนึงนะโชว์โชว์โชว์ต่ำต่ำเซฟนะต่ำต่ำโชว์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  เออเออเออช่วย นี่แหละครับจากกีเรียกมาซ้อมแล้วครับต้องมาถ่ายบรรยากาศสุรารักษ์นะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ แชมป์ห้าหมื่นบาทล่าสุดน้ำขุนแล้วครับ นี่นะครับจากกีไม่มีผลงานครับบอกว่าไม่ได้ยิงสักลูกแต่ว่าเจ้าตั้มยิงไปหนึ่งลูกแล้วครับ
เอ็กซีดไปสิบ
เออฮะแอ็กซิสบ่โอ้แอ็กซิสกี่ลูก
สามสี่ลูก
แอ็กซิสสามสี่ลูกโอ้แซกแซกได้ยิงไหมแซกได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงเลยเราเล่นหลังอย่างเดียวใช่ไหมโอ้นี่ครับต้องถ่ายให้เห็นบรรยากาศครับ <laughs> ไปชูถ้วยอย่างเดียวใช่ไหมนี่แหละครับให้เห็นบรรยากาศทีมสุรารักษ์แล้วครับซ้อมนะครับนี่เล่นลิงนะครับนี่บักเอ็มหน่อยนะครับนี่ครับบักเอ็มหน่อยครับนี่ครับบักเอ็มหน่อยนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับ โอ้ นี่ก็บรรยากาศแล้วครับให้เห็นนะครับใครที่ นะครับเป็นแฟนสุรารักษ์ก็นะครับมาเกาะขอบสนามมาขอลายเซ็นได้นะครับ ซ้อมณที่สนามราชภัฏเราเนี่ยนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับจะซ้อมยิงชนคานใช่ไหมเนี่ยชนคานใช่ไหมเนี่ย เอาเลยไปเลยเอาไปแล้ว ชนคาน ชนคานโอ้ยคือมาโดนคาน <laughs> นี่แหละครับก็ให้เห็นบรรยากาศแล้วครับ ก็จบไปสำหรับคลิปสุรารักษ์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ